สวัสดีค่ะราศีมีน เรามาดูกันนะคะว่าการงานของชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ เมื่อก่อน ช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ กลางเดือนแล้วจะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่กวนใจอะไรที่เป็นปัญหาแก้ไขที่เราแก้ไขไม่ได้ มาในจากช่วงต้นเดือนประมาณกลางเดือนไปแล้วคุณจะทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ อะไรก็แล้วแต่มันก็จะเริ่มดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ การเงินค่ะของชาวราศีมีนในเดือนนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่อย่างเฉียบพลันอย่างฉับพลันอย่างรวดเร็ว แบบไม่ทันตั้งใจอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ จากเรื่องการงานของคุณ พอการงานของคุณราบรื่นไม่ติดขัดปัญหา มีรายได้เข้ามามันก็เลยทำให้คุณใช้จ่ายมากขึ้นเกินไป ใช้จ่ายจนเกินตัวเกินไประมัดระวังนิดนึงค่ะ ความรักค่ะของชาวราศีมีนในเดือนนี้ ชาวราศีมีนเรื่องความรักในเดือนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ ดีที่สุดในเรื่องความรักของคุณก็คือเรื่องคำพูดคำมั่นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยให้ไว้ซึ่งกันและกัน รักษาสัจจะรักษาคำมั่นสัญญาเอาไว้นะคะ รักษาคำพูดไว้จะดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักฉันเชิงชู้สาว หรือว่าความรักแบบพี่น้องหรือเพื่อนฝูงค่ะ ยังไงซะคำพูดเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สุขภาพของชาวราศีมีนในเดือนนี้ โชคดีอีกราศีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่จะไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ โชคลาภของชาวราศีมีนนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างที่บอกเนาะ ตั้งแต่ต้นเนาะว่าการงานของคุณค่อนข้างดีในช่วงนี้ เมื่อการงานดีการเงินดี การใช้จ่ายก็ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ ก็อย่างที่บอกแหละใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เพราะมีเรื่องให้เราต้องใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ไม่รู้อะไรแหละเพราะอะไร เพราะว่าการเงินของเราดีขึ้น ได้เงินมาก้อนใหญ่ ได้ลาภก้อนใหญ่มา มีแต่ของที่อยากได้ทั้งนั้น อยากซื้ออยากมีทั้งนั้น ใจเย็นๆค่ะ เก็บเงินเอาไว้บ้าง อย่าใช้จ่ายจนเยอะเกินไป อย่าใช้จ่ายจนเกินตัวนะคะ สิ่งที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ เสริมดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมแม่น้ำค่ะสำหรับท่านนะคะ ชาวราศีมีนอาจจะเป็นหลวงพ่อโสธรก็ได้ค่ะ หรือเทพองค์ไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆน้ำอยู่ใกล้แหล่งน้ำวัดที่อยู่ใกล้น้ำค่ะ เราคิดถึงองค์ไหนก็องค์นั้นล่ะค่ะ จะดีที่สุดสำหรับชาวราศีมีนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย หรือถ้าใครอยากจะคุยเป็นการส่วนตัว ทักมาได้ที่ LINE แอดมอมต้น มีแอดนำหน้า MOMTHON ค่ะ หรือใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ แล้วจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกๆคอมเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ